โอ้ยอันนี้อารมณ์ดีจังเลย มาฟังคำสอนของพระเจ้าไหมลูก เดี๋ยววันนี้พ่อจะอ่านคำสอนของพระเจ้าให้ฟังอีกนะ นะ วันนี้พ่อจะอ่านพระสูตร ที่มีชื่อว่า ให้เป็นผู้หนักแน่นนะ ลองมาฟังดูว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสให้เป็นผู้หนักแน่นนั้นท่านตรัสไว้อย่างไร นะ ลองมาฟังดูนะเผื่อลูกโตขึ้นมาจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับราหุลเอาไว้ดังนี้ลูก ท่านบอกว่าราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ ราหุลเปรียบเหมือนเมื่อคนเขาทิ้งของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ทิ้งคูถบ้าง ทิ้งมูดบ้าง ทิ้งน้ำลายบ้าง หนองบ้าง โลหิตบ้าง ลงบนแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอารังเกียจ ด้วยสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใด ราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ฉันนั้นเหมือนกัน ราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำอยู่ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ ราหุลเปรียบเหมือนเมื่อคนเขาล้างของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง ล้างคูถบ้าง ล้างมูดบ้าง น้ำลายบ้าง หนองบ้าง โลหิตบ้างลงในน้ำ น้ำก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอารังเกียจด้วยสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใด ราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยน้ำอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ฉันนั้นเหมือนกัน ราหุลเธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยไฟเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยไฟอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ ราหุลเปรียบเหมือนเมื่อคนทิ้งของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ทิ้งคูถบ้าง ทิ้งมูดบ้าง น้ำลายบ้าง หนองบ้าง โลหิตบ้าง ลงไปให้มันไหม้ ไฟก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอา รังเกียจด้วยสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใด ราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยไฟเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยไฟอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ฉันนั้นเหมือนกัน ราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยลมเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยลมอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ ราหุลเปรียบเหมือนลมพัดไปในของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง คูถบ้าง มูดบ้าง น้ำลายบ้าง หนองบ้าง โลหิตบ้าง ลมก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอารังเกียจด้วยสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใด ราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยลมเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยลมอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ฉันนั้นเหมือนกัน ราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ ราหุลเปรียบเหมือนอากาศ เป็นสิ่งที่มิได้ตั้งอยู่เฉพาะในที่ไรๆ นี้ฉันใด ราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยอากาศอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้ว จะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่ฉันนั้นเหมือนกัน โอ้ย หิวแล้วล่ะลูก เข้าใจไหมพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เป็นผู้หนักแน่น เหมือนอย่างแผ่นดิน เหมือนอย่างน้ำนะเหมือนอย่างไฟ เหมือนอย่างลม เหมือนอย่างอากาศ นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกจะได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายเมื่อลูกโตไปนะ ตอนนี้ลูกอาจจะยังไม่เข้าใจนะ โตไปลูกก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะ โอ้ย โอ้ย เข้าใจเหรอคะ ให้ยิ้มนี่เข้าใจเหรอคะ เข้าใจหรือหิว หนูเข้าใจหรือหิว หิว <laughs> โอ้ยขี้เล่นขี้อ้อนจริงๆเลย หิวละสิ หืออ้อนหิวเหรอ โอ้ยเก่งจังเลยลูก อืม เดี๋ยวพ่อจะพยายามอ่านให้ฟังบ่อยๆนะลูกนะ โอ้ยขี้อ้อน <laughs> น่ารักที่สุด